วันนี้มีบ้านสวนทุเรียนมาฝากนะครับ เป็นบ้านสวนทุเรียนหนึ่งไร่สองงาน หกสิบเจ็ด ตารางวาของตำบลแสลงอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ ทุเรียนกำลังสวยใบมันวับเลยนะครับเนี่ยอายุประมาณเจ็ดปีเนี่ยสี่สิบกว่าต้นทุเรียนให้ผลแล้วนะครับ ดินดีแหล่งน้ำดีใจกลางชุมชนมีบ้านพักอาศัยนะครับอยู่หนึ่งหลังเป็นบ้านเดี่ยวนะครับสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงครับไฟฟ้าเข้าถึงนะครับเราแยกเข้ามาจากถนนคอนกรีตเนี่ยเพียงแค่สองร้อยเมตรครับทุเรียนตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับทุเรียนเป็นทุเรียนโตนะฮะ เป็นสายพันธุ์หมอนทองที่ดินของเรานั้นเป็นโฉนดนสสี่จด้วยนะครับห่างถนนสุขุมวิทเพียงแค่ประมาณสักห้านาทีนะครับห่างตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยประมาณแปดกิโลเมตรครับวันนี้โฉนดนสสี่จนะครับมีทุเรียนหมอนทองเจ็ดปีสี่สิบกว่าต้นเราทำการขายยกแปลงอยู่ที่สี่ล้านบาทราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดิน Channel